กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub ค่ะ วันนี้เราจะพาไปอัปเดตกับตึกที่สูงที่สุดในโลกในปี 2020 กันค่ะ เมื่อจินตนาการนั้นไร้ขีดจำกัดของสถาปนิก ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัย ทำให้สิ่งก่อสร้างสุดอลังการได้ถูกเนรมิตขึ้นในทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราได้รวบรวม 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกในปี 2020 มาไว้ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับ 10 ค่ะ นั่นก็คือตึก taipei101 ค่ะ เป็นหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทยค่ะ เชื่อกันว่าหลายๆคนหากได้เดินทางไปเที่ยวในประเทศไต้หวันนั้น จะต้องไปเยี่ยมชมตึกนี้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินที่เรียกได้ว่าไปไต้หวันแล้วไม่ไปตึกนี้เรียกได้ว่าพลาดค่ะ หรือเรียกได้ว่าไปไม่ถึงประเทศไต้หวันค่ะ เพราะความที่เป็นตึกแลนด์มาร์คที่สำคัญของไทเป หรือในประเทศไต้หวันนั้น อีกทั้งยังมีสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจดีย์ของจีน เรียงต่อกันเป็นขั้น ธีมสีในการออกแบบนั้นเป็นธีมสีเขียวอมฟ้า หากได้ภาพถ่ายตอนเย็นๆแล้วล่ะก็ จะยิ่งช่วยทำให้ตึกนั้นดูสวยมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มากันที่อันดับ 9 ของตึกที่สูงที่สุด นั่นก็คือ ตึก China Zun ที่อยู่ในเมืองหลวงของประเทศจีนอย่างปักกิ่งค่ะ ตึก China Zun ที่ว่านี้ตั้งอยู่ในศูนย์กลางของเศรษฐกิจของเมืองปักกิ่ง ตึกนี้ถูกออกแบบโดยฟาเรล สถาปนิกนานาชาติที่มีชื่อเสียง และตึกนี้ยังถูกสร้างขึ้นในเขตอันตรายของแผ่นดินไหว แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะเทคโนโลยีในการก่อสร้างตึกนี้จะช่วยทำให้โครงสร้างสามารถรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวในประเทศจีนได้ค่ะ มากันที่อันดับที่ 8 ค่ะ คือตึกเทียนจิน CTF Finance Central ซึ่งหากพูดถึงเมืองเทียนจินแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่บอกเลยนะคะว่าเมืองเทียนจินนั้นเป็นอีกเมืองเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากของประเทศจีนค่ะ ซึ่งดูจากรูปแล้ว ตึกนี้ก็อลังการใช้ได้ ดูแล้วให้ฟีลหนังไซไฟดีค่ะ มีความโค้งมนจากการบิดแกนของตัวตึกคล้ายกับสว่าน อาจเป็นเพราะตึกรอบด้านนั้นไม่สูงมากนัก เลยทำให้ตึกเทียนจิน CTF Finance Central ยิ่งดูโดดเด่นขึ้นไปอีก โดยด้านในของตึกนั้นเป็นอาคารสำนักงานระดับสูงเกรด A Office เลยค่ะ มากันที่อันดับที่ 7 ยังอยู่ในประเทศจีนค่ะ นั่นก็คือตึกกวางโจว CTF Finance Center ซึ่งกวางโจวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเมืองเศรษฐกิจของประเทศจีนค่ะ และยังอยู่ใกล้กับฮ่องกงมาก ฉะนั้นเรื่องความเจริญนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆ โดยตัวตึกนั้นจะเป็นสีเทาขาว ฐานจนถึงยอดตึกนั้นมีขนาดเกือบเท่ากันทั้งหมด ภายในนั้นประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้า โรงหนังแบบ 4DX และยังมีพื้นที่อยู่อาศัยโรงแรมในสวนร่ม โดยทั้งหมดจะถูกรังสรรค์อย่างอลังการตามสไตล์จีนค่ะ นอกจากนี้พื้นที่ด้านในส่วนใหญ่ก็ยังเป็นอาคารสำนักงานที่เกี่ยวกับการเงิน จะสังเกตได้ว่าลงท้ายด้วยคำว่า CTF Finance Center นั่นเองค่ะ อันดับที่ 6 One World Trade Center ในมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ทุกคนคงคุ้นๆกับชื่อนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนว่านอกจากจะเป็นชื่อเก่าของอาคารแฝดที่ถูกทำลายไป ปัจจุบันชื่อนี้ยังคงเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 6 และแน่นอนว่าตึก One World Trade Center นี้ถูกสร้างขึ้นมาแทนที่กลุ่มอาคารเดิมที่ถูกทำลายไป ซึ่งตึก One World Trade Center หลังใหม่นี้ ในอาคารจะเป็นอาคารสำนักงาน และยังมีจุดชมวิวถึง 360 องศาด้วยค่ะ เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในโลกแล้ว ก็ยังเป็นอนุสรณ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตที่ชาวนิวยอร์กไม่มีวันลืม มาถึงตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 5 นั่นก็คือ Lotte World Tower ในกรุงโซลหรือสาธารณรัฐเกาหลีใต้ สำหรับใครที่ไปเกาหลีใต้แล้ว โดยเฉพาะในกรุงโซล แล้วมีโอกาสได้ขึ้นตึกโซลทาวเวอร์ ก็คงจะสังเกตเห็นอาคารสูงโดดเด่นจากระยะไกล นั่นก็คือตึก Lotte World Tower นั่นเองค่ะ ซึ่งการเกิดตึก Lotte World Tower นี้เป็นของกลุ่มบริษัทธุรกิจหลากหลายชนิด โดยการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มบริษัทในเกาหลีใต้และกลุ่มบริษัทในประเทศญี่ปุ่น มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งก็คือตึกนั่นเอง ธุรกิจส่วนใหญ่ที่ทำนั้นจะอยู่ภายใต้ที่ชื่อว่า Lotte อย่างในเกาหลีเองก็มีทั้งห้างสรรพสินค้าและสวนสนุกที่เป็นแลนด์มาร์คภายใต้ชื่อนี้อีกด้วย อันดับที่ 4 Ping An International Finance Center ตั้งอยู่ที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีน กลับมาที่ประเทศจีนกันอีกครั้งค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจแล้ว จะมีสิ่งปลูกสร้างอลังการในแผ่นดินเยอะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมคะ เซินเจิ้นนั้นเป็นเมืองที่เจริญมาก และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจอีกแห่งของประเทศจีน ที่อยู่ติดกับฮ่องกงเลยค่ะ ซึ่งหากดูจากรูปนี้จะดูเหมือนกับว่าตัวอาคารไม่ได้สูงมากนัก เพราะบอกตามตรงเลยว่าอาคารอื่นๆในเขตของเซินเจิ้นนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาคารที่สูงมากทั้งนั้น มาถึงอันดับ 3 ค่ะ นั่นก็คือตึก Albert Albert Tower and Makkah Royal Clock Tower ที่อยู่ในนครมักกะ หรือเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ข้ามมาฝั่งตะวันออกกลางกันบ้างนะคะ สำหรับตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 3 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย มั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกที่หลายๆคนคิดไม่ถึง และอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นตึกที่มีรูปทรงแปลกมากๆค่ะ เพราะมาในรูปแบบของหอนาฬิกา แถมชื่อยังเป็นหอนาฬิกาขนาดใหญ่ ที่หากกะด้วยขนาดสายตา เข็มสั้นบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้สูงประมาณสัก 5 ชั้นของอาคารได้เลยมั้งคะ เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นและไม่เหมือนใครมากๆ มาถึงอันดับที่ 2 นั่นก็คือตึก Shanghai Tower ในมหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เรากลับกันมาที่ประเทศจีนกันอีกแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเกินครึ่งของ 10 อันดับนั้นจะอยู่ในเอเชียทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งตึกที่สูงที่สุดในโลกในอันดับที่ 2 นี้ก็คือ Shanghai Tower เป็นตึกระฟ้าที่ตั้งอยู่ในเขตฮูดงค่ะ ภายในนั้นจะประกอบไปด้วยจุดชมวิว สกายล็อบบี้ อาคารสำนักงาน และโรงแรม Shanghai Tower ค่ะ เมืองนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหอไข่มุก ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเซี่ยงไฮ้ แต่หากเราดูแค่หอไข่มุกก็จะรู้สึกว่าสูงมากอยู่แล้ว พอมาเทียบกับตึก Shanghai Tower นั้น หอไข่มุกดูเล็กไปเลยค่ะ หากใครได้ไปเที่ยวที่มหานครเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีนแล้ว อย่าลืมแวะไปชมที่ตึก Shanghai Tower กันได้นะคะ มาถึงอันดับ 1 ค่ะ นั่นก็คือตึกเบิร์จคาลิฟาที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เชื่อว่าหลายๆคนคงพอจะเดากันได้ เพราะอาจเคยได้เห็นตึกนี้ผ่านตากันมาบ้างจากสื่อต่างๆ ถือได้ว่าตึกนี้เป็นตึกที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงที่สุดของโลก โดยด้านในของตัวตึกนั้นมีทั้งอาคารสำนักงาน ภัตตาคาร คอนโด สระว่ายน้ำแบบ outdoor สุเหร่า และหอดูดาวกลางแจ้ง อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งมีลิฟต์สูงที่สุดในโลกอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นลิฟต์ที่เดินทางได้เร็วที่สุดในโลก โดยลิฟต์นี้มีความเร็วถึง 10 เมตรต่อวินาที คือถ้าจะไปถึงจุดชมวิวที่ชั้น 124 นั้น จะใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ